สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับผม วันนี้พบกันวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับวันนี้ก็มี mix ยามาฮ่าเข้ามานะครับผม เป็น ของแท้นะครับผม เอ็ม จี สิบหกทับหก เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม ตัวนี้สภาพสวยมากนะครับผมสภาพสวยนะครับ volume ยังใหม่ๆอยู่นะครับผม volume สไลด์นะครับยังใหม่อยู่นะครับผม ใช้งานได้อีกนานนะครับรุ่นนี้มี คิว นะครับผมมี คิว มีเอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ สิบ ช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม สิบ ช่องไมค์นะครับ แล้วก็มีสเตอร์เพิ่มเติมอีก สิบหก ช่องนะครับผม mono รวมสเตอร์มีทั้งหมด สิบหก นะครับผมทั้ง mono ทั้งสเตอร์นะครับรวมกันนะครับผม มีอยู่สองกรุ๊ปนะครับผมสองกรุ๊ปสเตอร์นะครับผม มีอยู่สอง aux สองกรุ๊ปหนึ่ง อี คิว นะครับผมหนึ่ง เอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับผมสภาพสวยนะครับ ไม่มีสนิมนะครับผมไม่มีรอยไม่มีสนิมรอยอาจจะมีบ้างนะครับผมแต่ว่าสนิมไม่มีนะครับ รอยมีนะครับผมแต่ว่ารอยน้อยมากนะครับผมเป็นรอยแมวข่วนนิดๆหน่อยๆนะครับผม In out จะอยู่ด้านบนนะครับ In out จะอยู่ด้านบนนะครับผม สิบ ช่องไมค์นะครับผมสิบ ช่อง เอ็กซ์ อาร์ นะครับ รุ่นนี้จะเป็นผลิต อินโดนีเซียนะครับผมของแท้อินโดนะ อินโดนีเซียนะครับผม เผื่อพี่เพื่อนหา ยามาฮ่าแท้นะครับผมยามาฮ่าแท้นะครับ ตัวนี้ยังใหม่อยู่นะครับผมยังใหม่ volume สไลด์ยังใช้งานได้อีกนานนะครับผม สภาพสวยๆนะครับ ราคาตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมตัว ยามาฮ่านะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัว mix สวยนะครับผมตัว mix สวยนะครับ หม้อแปลงไม่เดิมนะครับผมหม้อแปลงเป็นของไทยนะครับผมหม้อแปลงเป็นของไทยนะครับ แต่ว่าหม้อแปลงเราหาเปลี่ยนได้นะครับหาเปลี่ยนได้นะครับแต่ตัว mix หายากนะครับผมตัว mix หายากนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับตัว เอ็ม จี สิบหกทับหก เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมรุ่นนี้จะเป็น body จะเป็นเหล็กทั้งตัวนะครับผม ตัว body จะเป็น โลหะทั้งชิ้นนะครับแข็งแรงนะครับผมแข็งแรงเสียงหนานะครับรุ่นนี้เสียงหนานะครับผม ใช้ตู้คอลัมน์บันทึกนะครับผมตู้คอลัมน์บันทึก ใช้ไมโครคอนเดนเซอร์ล่อนะครับผมล่อหน้าตู้นะครับ ไมโครคอนเดนเซอร์ก็จะวาง ข้างๆนะครับวางข้างๆ power นะครับผม เสียงหนาดีนะครับผมเสียงหนาดีนะครับตัว Yamaha นะครับผมเป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้นะครับ รุ่นนี้จะมี อี คิว นะครับผมคัด อี คิว ได้นะครับ เผื่อเราไม่มี อี คิว นอกนะครับผมเราก็ใช้ อี คิว ในตัว mix cut ได้นะครับ ถ้าเรามี อี คิว นอกแล้วก็บายพาสออกไปได้นะครับผมเราก็ใช้ อี คิว นอกแทนนะครับ อี คิว เป็นของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผมเดี๋ยวก็จะรีวิวเป็นตัวถัดไปนะครับผม มาเริ่มตัว Yamaha ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ไล่ให้ทีละช่องนะครับผมไล่ให้ทีละช่องนะครับ เริ่มจากช่องที่หนึ่งนะครับผม เสียงดีนะครับเสียงหนาดีนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ สไลด์ดีนะครับผมสไลด์แน่นดีนะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับผมไม่มีข้อแคกนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเป็นสเตอร์นะครับผม สัญญาณแฟลชกลางไว้นะครับผม สัญญาณแฟลชกลางไว้ทุกช่องนะครับผมสัญญาณแฟลชกลางไว้ทุกช่องนะครับ เสียงเสียงเหมือนกันหมดทุกช่องนะครับผม เสียงหนาดีนะครับผมของ Yamaha แท้นะครับผม ตู้ก็เสียงดีนะครับผมตู้ก็เสียงดีเป็นตู้คอลัมน์นะครับผมแล้วก็ตู้ sub เป็นออเดอร์หกนะครับผม ตัว คอลัมน์เป็นหกนิ้วครึ่งนะครับผมแล้วก็ ตู้ sub จะเป็นออเดอร์หกสิบห้านิ้วนะครับผม เสียง match กันดีนะครับผมตัว low กับตัว คอลัมน์นะครับผมเผื่อเพื่อนๆหาไป งานสังสรรค์นะครับผมงานประชุมสัมมนานะครับผมร้านอาหารนะครับใช้ได้นะครับผม หอประชุมนะครับหอประชุมใช้ได้นะครับเพราะว่า ลำโพงใหญ่เปิดไม่ได้นะครับผมเปิดในหอประชุมไม่ได้นะครับ เสียงดังหนวกหูนะครับผมใช้คอลัมน์นะครับผมเสียงเพราะนะครับผมเปิดคลอคลอนะครับผม รายละเอียดเสียงเพราะๆนะครับผม ถ้าสถานที่กว้างหน่อยแล้วก็ลายนะครับลายเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ ใช้สัก โลสี่ใบนะครับผมแล้วก็เราก็ลายไปนะครับ วางเป็นจุดๆไปนะครับผม เสียงจะได้กระจายทั่วนะครับผม แล้วก็ไม่หนวกหูด้วยนะครับเสียงเพราะนะครับผม ร้านอาหารก็ใช้ได้นะครับร้านอาหารก็ใช้ได้นะครับ หรือว่างานงานคาราโอเกะเล็กๆนะครับผมสองสามพันนะครับผมเอาตัว ชุดเล็กไปนะครับผม เคลื่อนย้ายคนเดียวนะครับ ไม่ต้องงอลูกน้องนะครับผมเคลื่อนย้ายคนเดียวสบายนะครับ ตัวเล็กยกคนเดียวได้สบายนะครับหลังรถกระบะนะครับ งาน สองสามพัน สบายๆนะครับ เครื่องปรุงดีตู้ดีนะครับผม preamp ดีก็ เสียงก็ดีนะครับผมเสียงก็ดีไปตามตามอุปกรณ์นะครับ อันดับแรกตู้ลำโพงต้องดีด้วยนะครับผมตู้ลำโพงต้องดีก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นตัว รับความถี่นะครับผม ตู้ลำโพงรับความถี่ได้ทุกย่านก็จะเพราะนะครับผม เปิดอะไรก็เพราะนะครับผม ตัวที่สองเป็น อี คิว นะครับผม อี คิว ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้เป็น Made in ยู เอส เอ นะครับผมสองสาม โอ้ยังไม่ได้ลืมลองเอฟเฟกต์ตัวยังไม่เดี๋ยวกลับมาลองนะครับผมเพราะว่าจะจะลองไมค์ด้วยนะครับผมพอดีมีไมค์เข้ามาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเอฟเฟกต์จะมาลองให้นะครับผมตัวยามาฮ่านะครับ มา อี คิว ก่อนนะครับผม อี คิว เป็นของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผมสอง โทษที สามสองสามหนึ่ง แอล นะครับ สามสองสามหนึ่ง แอล เป็นสามสิบเอ็ด band สไลด์ยาวสามสิบเอ็ด band นะครับผม Made in ยู เอส เอ นะครับผมตัวนี้ สวยนะครับผมสไลด์ยาวสอง สองชั้นนะครับ Made in ยู เอส เอ แท้นะครับ Made in ยู เอส เอ แท้นะครับ ต่อผ่านอยู่นะครับต่อผ่านอยู่นะครับ เสียงดีเพราะตัว อี คิว ด้วยหรือเปล่า <laughs> มี mix ยามาฮ่ากับตัว อี คิว นะครับผมแล้วก็ Power Power Amp คิว เอส ซี นะครับผมแต่ว่าคอร์สใช้เป็นของ อี ที เอส นะครับผมคอร์สเป็น เอ็น ที เอส นะครับผมเสียงพอได้นะครับเสียงพอได้นะครับ อี คิว ราคา เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม อี คิว ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม เป็นของแท้นะครับเป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้นะครับผมใส่ได้ทุกก้านนะครับผมไม่มีช็อตนะครับผมไม่มีช็อตนะครับ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เก็บปลายทางบวกสองบวกหนึ่งร้อยบาทนะครับเก็บปลายทางบวกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไม่มีช็อตนะครับผมไม่มีช็อตไม่มีข้อแคกนะครับผม ถ้ามีข้อแคกจะออกเสียงจะเสียงจะมาเข้าไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ไม่มีไม่มีช็อตนะครับผมไม่มีช็อตนะครับผม เดี๋ยวดึงกลับที่เก่าก่อนนะครับ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมเก็บปลายทาง เจ็ดพันหกร้อย นะครับผมลูกค้าใหม่มัดจำหนึ่งร้อยบาทนะครับขอมัดจำหนึ่งร้อยบาทนะครับผมไม่แพงนะครับผมไม่แพงนะครับ มัดจำเยอะกลัวพี่เพื่อนๆเป็นห่วงนะครับผมเป็นห่วง กลัวนอนไม่หลับนะครับเอามัดจำร้อยเดียวพอนะครับมัดจำร้อยเดียวพอแล้วก็ทางร้านก็จะได้สบายใจด้วยนะครับผมส่งของจะได้ ไม่กลัวของตีกลับนะครับผม ต่างคนต่างนอนหลับนะครับ <laughs> สบายใจแต่ลูกค้าประจำเคยสั่งของแล้วไม่ต้องมัดจำนะครับผม เคยรับสินค้านะครับผมไม่ไม่ต้องมัดจำนะครับผมส่งได้เลยนะครับถ้าเป็นยอดเก็บปลายทางนะครับผมถ้ายอดโอนก็ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมขอบคุณสำหรับยอดโอนนะครับผม พี่เพื่อนๆที่ไว้ใจนะครับผมไว้ใจ สำหรับยอดโอนเข้ามานะครับผม ไม่เก็บไม่เก็บปลายทางนะครับ แต่ลูกค้าไม่สะดวกเก็บไม่ไม่สะดวกโอนก็เก็บปลายทางได้นะครับเก็บเป็นปลายทางได้นะครับ จะมีไฟ เม็ดที่เม็ดที่หนึ่ง สอง สามเม็ดที่สามนะครับไฟจะไม่ติดนะครับผม ชั้นสองนะครับผมชั้นสองเม็ดที่สามนะครับผม ไฟวิ่งจะไม่ติดนะครับผมไม่ติดอยู่หลอดเดียวนะครับนอกนั้นติดปกตินะครับผม ไม่เกี่ยวกับเสียงนะครับผมไม่เกี่ยวกับเสียงนะครับมันไม่มีผลกับเสียงนะครับผมเป็นแค่ตัวไฟ วี เอ วิ่งนะครับผม หลอดน่าจะขาดนะครับหลอดขาดนะครับผม สภาพไม่อยากจะแกะไม่อยากจะทำอะไรมันนะครับผมเพราะว่าถ้าแกะแล้วจะมี จะมีรอยนะครับผมก็เลยไม่แกะนะครับผมไม่มีปัญหากับเสียงแน่นอนนะครับ หลอดหนึ่ง สอง สามหลอดที่สามนะครับชั้นสองหลอดที่สามนะครับ นอกนั้นปกตินะครับใช้ได้ปกติ ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ต่อสายใช้งานอยู่นะครับผมอาจจะ พรุงพรังนะครับผมอาจจะหันได้ไม่ ไม่เต็มที่นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับผม เป็น Made in ยู เอส เอ ยังยังผลิต ยู เอส ยังผลิต ยู เอส อยู่นะครับผมยังผลิต ยู เอส อยู่นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับผม ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้เลยนะครับใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะครับ อย่างนี้ตัวนี้ยังเป็น ยู เอส อยู่นะครับผม ซื้อใหม่แพงนะครับซื้อซื้อใหม่แพงเหมือนกันนะครับ ถ้าตัวตัวใช้หน้าจะซื้อใหม่จะหมื่นกว่าบาทครับผม ตัวนี้ซื้อใหม่ก็หลายหมื่นนะครับ ราคาไป เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย พอนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทเก็บปลายทางบวกหนึ่งร้อยบาทนะครับ สำหรับตัว ติดโฆษณา <laughs> เอาไป เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมเก็บปลายทาง เจ็ดพันหกร้อย นะครับผมตัว อี คิว ดี บี เอ็กซ์ ของแท้นะครับผมรับประกันของแท้นะครับ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง แอล นะครับผม สาม สอง สาม หนึ่ง แอล นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผม test ให้เรียบร้อยนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะครับ เสียงดีนะครับต่อลำโพงต่อลำโพง test ให้เรียบร้อยนะครับผม เอฟเฟกต์ยามาฮ่าก็หวานมากนะครับผมเอฟเฟกต์ดีมากนะครับ เอฟเฟกต์มีสิบหกโปรแกรมนะครับผมตัวยามาฮ่า เสียงดีนะครับเสียงใสๆนะครับเสียงธรรมชาตินะครับสไตล์ยามาฮ่านะครับอะไรเทพนะครับผม ยังไม่ลดเกรดนะครับผมตัวยามาฮ่าอะไรยังมาตรฐานอยู่นะครับผม ใช้งานได้นานๆยาวๆนะครับผม แบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นลดเกรดมาแล้วนะครับผมใช้ปีสองปีก็ปุ่มเริ่มไปแล้วนะครับ <laughs> ปุ่มสไลด์เริ่มไปแล้วนะครับผม ตัวนี้ใช้เป็น สิบกว่าปีก็ยัง ยังดูสวยอยู่นะครับยังดูสวยสไลด์ยังแน่น volume ยังเนืดๆอยู่นะครับ อย่าไปพ่นน้ำยานะครับอย่าไปพ่นน้ำยานะครับถ้าเราเก็บไว้นานๆนะครับมันใช้งานนะครับผม ของ ใหม่ของมือสองนะครับเป็นเหมือนกันนะครับผมของใหม่ซื้อมาถ้าเราไม่มันใช้งานก็จะเป็นเหมือนกันนะครับผม พวกปุ่มกดนะครับผมจะกดไม่ค่อยเข้านะครับผมกดไม่ค่อยติดนะครับ ต้องมันใช้งานนะครับมันใช้งานนะครับ อย่าว่าแต่ของมือสองนะครับของใหม่ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราหมั่นใช้งานนะครับอาทิตย์หนึ่งใช้จักสอง สองครั้งนะครับผมครั้งสองครั้งนะครับ วันนี้มี ไมค์เข้ามาเพิ่มนะครับผม เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ตัวไมค์นะครับตัวไมค์เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผม ตัวละพันสองเก็บปลายทางพันสามนะครับผมตัวละพันสองเก็บปลายทางพันสามนะครับ สำหรับไมค์ไม้สายนะครับผมของ Shure เอส วี หนึ่งร้อยนะครับผม ของแท้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมเก็บไปทาง หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม ของเทียมมีของเทียมนะครับผม พอดีได้ของเทียมไปสั่งไปสั่งของเทียมมานะครับไว้ ไว้จัดเซตนะครับผม ของเทียม ของเทียมราคาเจ็ดร้อยนะครับผมราคาเจ็ดร้อยนะครับ เก็บไปทางแปดร้อยนะครับผม เอส วี หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าสีสังเกตสีนะครับสีจะคนละคนละสีกันนะครับ ตัวของเทียมสีจะเข้มสีจะเข้มกว่านะครับผม ตัวของแท้สีจะจะสว่างนะครับผมจะใสๆนะครับผม แต่ว่าตัวตัวเทียมจะจะเข้มสีจะเข้มกว่า สังเกตสังเกตได้ง่ายนะครับผมสังเกตได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวจะลอง test เสียงให้นะครับตัวแต่ว่า test ผ่าน mix ยามาฮ่านะครับผ่านตู้คอลัมน์นะครับ เสียงอาจจะเหมือนดูไกลๆนิดนึงนะครับเพราะว่าใช้ไมค์ล่อ ระยะไกลนะครับผม เดี๋ยวให้ดูตัวแท้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้ดูตัวแท้ก่อนนะครับ ตัวแท้ก็จะมี มีสติกเกอร์นะครับผมของมหาจักรนะครับผม ตัวไมค์ก็จะมีปั๊มนะครับผมมีปั๊มชัวร์นะครับ ด้านใต้ก็จะมี Made in China นะครับผม หัวจะเป็นมิเนียมนะครับผม มีสายแถมนะครับมีสายแถมทุกกล่องนะครับ สายประมาณห้าเมตรนะครับผมสี่เมตรครึ่งห้าเมตรนะครับ เช็คทดสอบตัวนี้เป็นของแท้นะครับผมลองเป็นของแท้ เอส วี เอส วี หนึ่งร้อยนะครับผมของชัวร์นะครับผม ตัวนี้ test ผ่าน mix ยามาฮ่านะครับผมผ่านตู้ คอลัมน์นะครับผมตู้เล็กนะครับ ลองเอฟเฟกต์ใส่นะครับเช็คทดสอบ แป๊บหนึ่งนะครับผมเปลี่ยนโปรแกรมแป๊บหนึ่งนะครับ เช็คทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เช็คเช็คทดสอบหนึ่ง สอง ตัวนี้ก็เสียง เสียงดีนะครับผมเสียงดีนะครับตัวเป็นของแท้นะครับเสียงดีนะครับ ตัวนี้ก็วงวงใหญ่ๆก็ใช้กันนะครับผมเพราะว่าราคาไม่แพงนะครับผมเกรดดีแต่ว่าราคาถูกนะครับผมราคา คุ้มค่ากับราคานะครับผมคุ้มค่ากับการใช้งานนะครับ ไม่ต้องซื้อไม้แพงๆนะครับผมซื้อไม้สายไว้สำรองก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเทียมนะครับตัวเทียมนะครับ ตัวเทียมกล่องสีกล่องจะเข้มกว่านะครับสีจะสีจะเข้มกว่านะครับ มีสายแถมเหมือนกันนะครับผมมีสายแถมนะครับ สายห้าเมตรเหมือนกันนะครับผม มีสายแถมนะครับผม ตัวเทียมนะครับผม ตัวเทียมจะมีตัว <laughs> ล็อก ใส่ขาไม้ด้วยนะครับผมมีตัวจับนะครับผม จับใส่ขาไม้ตัวเทียมมีแถมเยอะนะครับผมมีแถมเยอะนะครับ ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะครับ มีกระเป๋านะครับผมมีกระเป๋าใส่ด้วยนะครับ กระเป๋าสกรีนชัวร์นะครับผมมีกระเป๋ายางนะครับผมกระเป๋าหนังนะครับผมเป็นกระเป๋าหนังนะครับ แล้วก็มี สติกเกอร์ด้วยนะครับผมตัวนี้แถมสติกเกอร์ด้วยครับตัวเทียมมีสติกเกอร์แถมด้วยนะครับผม ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับตัวเทียมนะครับผม ตัวไมค์ก็จะอยู่ ตัวเทียมแถมเยอะมากนะครับผมแถมทั้งสายแถมทั้งสติกเกอร์นะครับผม เดี๋ยวดูไมค์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวดูดูไมค์ ว่าจะเกรดไหนนะครับ ตัวไมค์ สกรีนเหมือนกันนะครับผมสกรีน เอส วี หนึ่งร้อยนะครับผม แต่ว่าจะไม่มี สติกเกอร์มาให้จักนะครับ ดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆนะครับ ด้านใต้นะครับผมด้านใต้นะครับ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดเหมือนกันนะครับผมสวิตช์เปิดเหมือนกันครับ หัวไม้นะครับผมหัวไม้นะครับ หัวไม้ก็เกรดดีเหมือนกันนะครับผม หัวไม้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ราคาเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับผม ตัวตัวก๊อปนะครับผมตัวก๊อปนะครับ เราจะลอง test เสียงให้นะครับผมเปรียบเทียบเสียงกับตัวแท้นะครับผม แต่หัวดีนะครับผมหัวหัวไม้ดีนะครับ เช็คเช็คทดสอบหนึ่ง โอ้เสียงดีเหมือนกัน <laughs> ทดสอบหนึ่งสอง หัวดีนะครับผมหัวไม้ดีนะครับเสียงดีเหมือนกันไม่หอนนะครับผมยืนหน้าตู้นะครับ เช็คทดสอบหนึ่งลองใส่เอฟเฟกต์สักนิดหนึ่ง เช็ค ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า อุ้ยไม่ตก โทษที เมื่อกี้ไม่ ไม่ตก <laughs> ตกใจหมด เช็คทดสอบหนึ่งสอง สงสัยเจ๊งแล้วมั้งไหม เดี๋ยวเปลี่ยนที่วาง ทดสอบตัวนี้เป็นเสียงของตัวก๊อปนะครับผมตัวก๊อป เอส วี หนึ่งร้อยนะครับผมเสียงดีเหมือนกันนะครับผมเสียงดีเหมือนกันนะครับ เผื่อพี่เพื่อนงบน้อยก็จัดเป็นตัวก๊อปไปนะครับแต่ว่าเกรดดีแถมเยอะนะครับผมแถมเยอะ แถมทั้ง หลายอย่างนะครับแถมหลายอย่างสติ๊กเกอร์ก็มีนะครับผม สติ๊กเกอร์แปะหลังรถนะครับผม มีสายแถมเหมือนกันนะครับผมมีสายห้าเมตรนะครับ หัวถ้าเราไม่เอา jack phone นะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่แป๊บนึง ถ้าเราไม่เอา jack phone นะครับผมเราก็ไปตัด เราก็ไปตัดแล้วก็ซื้อ เอ็ก แอล อาร์ มาใส่นะครับ ตัดออกแล้วก็ซื้อ เอ็ก แอล อาร์ มาใส่นะครับผม ถ้าเราไม่เอา jack phone นะครับผม ที่แถวแถมมาแถม jack phone มานะครับ ตัวแท้พันสองนะครับผมตัวแท้พันสองนะครับผม ไม่ต้องลังเลนะครับผมเหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมตัวแท้นะครับผม เห็นพี่ๆกลัวจะเป็นของก๊อปนะครับผมเห็นราคาถูกนะครับผม เห็นราคาถูกไม่กล้านะครับผมไม่กล้ากลัวของก๊อปนะครับผม เอามาเอามาเทียบให้ดูแล้วนะครับผมของก๊อปของกับของแท้นะครับผม จะคนละอย่างกันนะครับผมเนื้องานจะคนละอย่างครับ คนละอย่างกันนะครับแต่ตัวก๊อปเสียงก็ไม่ธรรมดานะครับเสียงดีเหมือนกันนะครับยืนหน้าตู้ก็ไม่หอนเหมือนกันนะครับผมเสียงดีนะครับ ราคาถูกๆนะครับผม เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนเหมาไปคนละห้าคนละหกตัวนะครับผม เกือบหมดแล้วนะครับเหลือแค่ไม่กี่ตัวนะครับสี่ห้าตัวนะครับผม ของแท้นะครับของแท้ สำหรับวันนี้ก็มาประจำคลิปวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกห้านะครับผมสนใจชิ้นไหนโทรสอบถามกันได้นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผมโทรสอบถามได้นะครับ ร้านอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมตำบลหนองเสนีอำเภอจอมพระนะครับผมทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตรนะครับผมบ้านไผ่นะครับผมทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตรนะครับผมเข้าซุ้มประตูวัดมาอยู่ขวามือนะครับผม บ้านหลังที่สี่นะครับผมบ้านหลังที่สี่ อยู่ขวามือนะครับผมจะมีหลังคาสีดำๆนะครับผม เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับผมมาแวะเวียนทักทายกันได้นะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะครับผมมีสินค้าจะขายก็ นำมาให้ให้ชมก็ได้นะครับผม <laughs> ซื้อหมดนะครับผมทั้งเป็นตัวทั้งเป็นชุดนะครับผม รับซื้อหมดนะครับผมให้ราคาสูงนะครับผม เผื่อพี่ๆเพื่อนแถวนี้นะครับผมอยากอยากขายนะครับมีเงินใช้อยากขายอยากขายของนะครับผม ก็นำมานำมาได้นะครับผมนำมาได้อยู่ใกล้ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ